ปริเฉทที่2เจตสิกสังคหะ ลักษณะ4ประการของเจตสิก เอกุปปาทะนิโรธาจะ เอกาลัมพนวัตถุกา เจโตยุตตา วิปัญญาสะ ธัมมาเจตสิกามะตา นักศึกษาทั้งหลายพึงทราบธรรมชาติของเจตสิก ซึ่งมีจำนวน52ดวงที่ประกอบกับจิต มีลักษณะดังนี้คือ เกิดพร้อมกับจิต ดับพร้อมกับจิต มีอารมณ์เดียวกับจิต มีที่อาศัยอย่างเดียวกับจิต เจตสิก52เจตสิก50มี52ดวงคือ อัญญสมานะเจตสิก13อกุศลเจตสิก14โสภณเจตสิก25รวมเป็นเจตสิก52อัญญสมานะเจตสิก13อัญญสมานะเจตสิกมี13ดวงคือสัพพจิตตสาธารณเจตสิก7ปกิณกะเจตสิก6รวมเป็นอัญญสมานะเจตสิก13สัพพจิตตสาธารณเจตสิก7ดวงคือผัสสะธรรมชาติที่กระทบอารมณ์ เวทนา ธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ สัญญา ธรรมชาติที่จำอารมณ์ เจตนา ธรรมชาติที่กระตุ้นเตือนและชักชวนสัมประยุตตธรรมในอารมณ์ เพื่อให้ทำหน้าที่ของตน เอกคตา ธรรมชาติที่มีความสงบและให้สัมประยุตธรรมตั้งอยู่ในอารมณ์เดียว ชีวิตินทรีย์ ธรรมชาติที่รักษาสัมประยุตตธรรม มนสิการ ธรรมชาติที่มุ่งแนะนำสัมประยุตตธรรมสู่อารมณ์ สัพพจิตตสาธารณเจตสิก หมายความว่าเจตสิกที่ประกอบทั่วไปในจิตทั้งหมด ปกิณกะเจตสิก6ดวงคือ วิตก ธรรมชาติที่ยกสัมประยุตตธรรมขึ้นสู่อารมณ์คือคิดอารมณ์ วิจาร ธรรมชาติที่มีการเคล้าคลึงอารมณ์ อธิโมกข์ ธรรมชาติที่ตัดสินอารมณ์ วิริยะ ธรรมชาติที่มีความพยายามในอารมณ์ ปิติ ธรรมชาติที่มีความชื่นชมยินดีในอารมณ์ ฉันทะ ธรรมชาติที่มีความปรารถนาอารมณ์ ปกิณกะเจตสิกหมายความว่าเจตสิกที่ประกอบเรี่ยรายโดยทั่วๆไปทั้งโลกิยะ โลกุตระ โสภณะ อโสภณะ กุศล อกุศล วิบาก กิริยาได้ อัญญสมานะเจตสิก หมายความว่าเจตสิกที่มีสภาพเหมือนธรรมอื่นๆ อกุศลเจตสิก14อกุศลเจตสิก14มี14ดวงคือ โมจตุกะเจตสิก4โลติกะเจตสิก3โทจตุกะเจตสิก4ถีทุกกะเจตสิก2วิจิกิจฉาเจตสิก1รวมเป็นอกุศลจิตอกุศลเจตสิก14โมจตุกะเจตสิก4ดวงคือ โมหะ ธรรมชาติที่บังสภาพความเป็นจริงของอารมณ์ไว้คือหลง อหิริกะ ธรรมชาติที่ไม่มีความละอายต่อทุจริต อโนตตัปปะ ธรรมชาติที่ไม่กลัวต่อทุจริต อุทธัจจะ ธรรมชาติที่ฟุ้งซ่าน คือรับอารมณ์ไม่มั่น โมจตุกะเจตสิก หมายความว่าเจตสิกสี่ดวงที่มีโมหะเป็นประธาน และเจตสิกสี่ดวงนี้แหละที่ได้ชื่อว่าสัพพา กุศล สาธารณเจตสิก เพราะเจตสิกเหล่านี้ประกอบด้วยอกุศลจิต12ทั้งหมด โลติกะเจตสิก3ดวงคือโลภะ ธรรมชาติที่มีความต้องการและติดใจในกามคุณอารมณ์ ทิฏฐิ ธรรมชาติที่มีความเห็นผิดในอารมณ์ มานะ ธรรมชาติที่มีความเย่อหยิ่งถือตัว โลติกะเจตสิก หมายความว่าเจตสิก3ดวงที่มีโลภะเป็นประธาน โทจตุกะเจตสิก4ดวงคือ โทสะ ธรรมชาติที่ประทุษร้ายในอารมณ์ อิจฉา ธรรมชาติที่มีความไม่พอใจในสมบัติหรือคุณความดีของผู้อื่น มัจฉริยะ ธรรมชาติที่มีความหวงแหนในสมบัติหรือคุณความดีของตน กุกุจจะ ธรรมชาติที่มีความรำคาญใจในทุจริตที่ทำไปแล้ว และในสุจริตที่ยังไม่ได้ทำ โทจตุกะเจตสิก หมายความว่าเจตสิก4ดวงที่มีโทสะเป็นประธาน ทีทุกกะเจตสิก2ดวง คือถีนะเป็นธรรมชาติที่ทำให้จิตเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ มิทะเป็นธรรมชาติที่ทำให้เจตสิกเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ ถีทุกกะเจตสิกหมายความว่าเจตสิก2ดวงที่มีถีนะเป็นประธาน วิจิกิจฉาเจตสิก1ดวงคือวิจิกิจฉาธรรมชาติที่มีความสงสัยไม่ตกลงใจคือวิพากษ์วิจารณ์ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น อกุศลเจตสิกหมายความว่าเจตสิกที่ประกอบกับอกุศลจิตพวกเดียว โสภณเจตสิก25โสภณเจตสิก25ดวงคือโสภณสาธารณเจตสิก19วิรติเจตสิก3อัปปมัญญาเจตสิก2ปัญญินทรีย์เจตสิก1รวมเป็นโสภณจิต25โสภณสาธารณเจตสิก19ดวงคือศรัทธาธรรมชาติที่มีความเชื่อและเลื่อมใสในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตามความเป็นจริงเชื่อในกรรมและผลของกรรมสติธรรมชาติที่มีความระลึกในอารมณ์ที่เกี่ยวด้วยกุศลกรรมมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นหิริธรรมชาติที่มีความเกลียดและละอายต่อการงานอันเป็นทุจริตโอตตัปปะธรรมชาติที่สะดุ้งกลัวต่อการงานอันเป็นทุจริตอโลภะธรรมชาติที่ไม่อยากได้และไม่ติดอยู่ในกามคุณอารมณ์อโทสะธรรมชาติที่ไม่ประทุษร้ายในอารมณ์ตัตระมัชฌัตตตา ธรรมชาติที่ทำให้จิตเจตสิกสม่ำเสมอในกิจของตนไม่ให้มีการยิ่งหย่อน กายปัสสัทธิ ธรรมชาติที่เป็นความสงบของเจตสิกขันธ์สามในการงานอันเป็นกุศล จิตตปัสสัทธิ ธรรมชาติที่เป็นความสงบของจิตในการงานอันเป็นกุศล กายละหุตา ธรรมชาติที่เป็นความเบาของเจตสิกขันธ์สามในการงานอันเป็นกุศล จิตตละหุตา ธรรมชาติที่เป็นความเบาของจิตในการงานอันเป็นกุศล กายมุทุตา ธรรมชาติที่เป็นความอ่อนของเจตสิกขันธ์สามในการงานอันเป็นกุศล จิตตมุทุตา ธรรมชาติที่เป็นความอ่อนของจิตในการงานอันเป็นกุศล กายกัมมัญญตา ธรรมชาติที่เป็นความควรของเจตสิกขันธ์สามในการงานอันเป็นกุศล จิตตกัมมัญญตา ธรรมชาติที่เป็นความควรของจิตในการงานอันเป็นกุศล กายปาคุญญตา ธรรมชาติที่เป็นความคล่องแคล่วของเจตสิกขันธ์สามในการงานอันเป็นกุศล จิตตปาคุญญตา ธรรมชาติที่เป็นความคล่องแคล่วของจิตในการงานอันเป็นกุศล กายุชุกตา ธรรมชาติที่เป็นความซื่อตรงของเจตสิกขันธ์สามในการงานอันเป็นกุศล จิตตุชุกตา ธรรมชาติที่เป็นความซื่อตรงของจิต ในการงานอันเป็นกุศล โสภณสาธารณเจตสิกหมายความว่าเจตสิกที่ประกอบทั่วไปในจิตที่สวยงามอันไม่มีโทษ วิรตีเจตสิกสามดวงคือ สัมมาวาจา การกล่าววาจาที่เว้นจากวจีทุจริตสี่ซึ่งไม่เกี่ยวกับการงานอันเป็นอาชีพ สัมมากัมมันตา การกระทำที่เว้นจากกายทุจริตสามซึ่งไม่เกี่ยวกับการงานอันเป็นอาชีพ สัมมาอาชีวะ การประกอบอาชีพที่เว้นจากวจีทุจริตสี่และกายทุจริตสาม วิรตีเจตสิกหมายความว่าเจตสิกที่งดเว้นจากทุจริตเป็นประธาน อัปปมัญญาเจตสิกสองดวงคือกรุณา ธรรมชาติที่มีความสงสารต่อทุกขิตสัตว์ คือผู้ที่กำลังได้รับความลำบากอยู่ หรือจะได้รับความลำบากในการข้างหน้า มุทิตา ธรรมชาติที่มีความยินดีต่อสุขิตสัตว์ คือผู้ที่กำลังได้รับความสุขอยู่ หรือได้รับความสุขในการข้างหน้า อัปปมัญญาเจตสิก หมายความว่าเจตสิกที่เกิดขึ้นโดยอาศัยทุกขิตสัตว์หรือสุขิตสัตว์ทั่วไปไม่จำกัด ปัญญินทรีย์เจตสิกหนึ่งดวงคือ ปัญญาธรรมชาติที่รู้สภาพธรรมโดยทั่วๆไปตามความจริง ปัญญินทรีย์เจตสิกหมายความว่าเจตสิกที่มีหน้าที่ปกครองในการรู้ต่างๆ โดยทั่วไปตามความเป็นจริง แสดงหลักสัมปโยคนัยโดยย่อ สัตตะสัพพัทธะ ยุชชันติยถาโยคังปกินนกา จุทธสากุสเลเส เสวะ โสภเนเสวะโสภนา สัพพจิตตสาธารณะเจ็ดย่อมประกอบในจิตทั้งหมดไปทั่วไป ปกิณกะเจตสิก6ย่อมประกอบในจิตทั้งหมดตามที่ประกอบได้ อกุศลเจตสิก14ย่อมประกอบในอกุศลจิต12เท่านั้น โสภณเจตสิก25ย่อมประกอบในโสภณจิต59หรือ91เท่านั้น สัมปโยคะในอัญญสมานะเจตสิก13สัพพจิตตสาธารณเจตสิก7ประกอบได้ในจิตทั้งหมดคือ89หรือ121วิตกเจตสิก